ผลงานไม่ธรรมดา ล่าสุดมาครบ ศูนย์หกหนึ่งห้า งวดนี้จับตาเผยเลขสุดสวยชัดๆ ชุดเด็ดสองปฏิทินจีน งวดวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สำหรับช่วงเช้าของวันอังคารที่ สิบแปด ตุลาคม สองห้าหกห้า แน่นอนค่ะ สำหรับช่วงต้นๆงวดดีๆแบบนี้ ก็จัดไปอีกหนึ่งแนวทาง ที่ในงวดล่าสุดมีเลขเข้าทั้ง ศูนย์หก และ หนึ่งห้า และมาในวันนี้งวดนี้ก็ไม่ผิดหวัง รีบส่องรีบจัดระวังหมดแผงชัดๆ ชุดเด็ดสองปฏิทินจีน แน่นอนค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเป็นแฟนคลับหรือเคยตามเลขปฏิทิน ก็คงพอที่จะทราบกันดีว่ามีหลายครั้งหลายงวดมากที่ชุดเลขที่เผย ที่เขาบรรจงเขียนไว้จะส่งผลให้แฟนคลับยิ้มหวานไปตามๆกัน โดยเฉพาะสำนักนี้ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งสำนักหลักที่ป้าป๊ะเลือกมาฝาก ซึ่งจากผลงานในงวดที่ผ่านๆมาถือว่าไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ อาทิเช่นในงวดวันที่ หนึ่ง มิถุนายน หกห้า ซึ่งถือว่าแม่นมาก เพราะมาครบชุดสามตัวตรง ว่าไปแล้วก็น่าเสียดายสุดๆ เพราะในงวดวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม หกห้า จากภาพป้าป๊าจัดเต็ม สี่สองเจ็ด แต่ผลปรากฏว่าชุดสามตัวบนออก สี่หนึ่งเจ็ด แต่ไม่ใช่สำหรับงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม หกห้า เพราะจากตัวเลขที่ป้าป๊าเห็นในอีกหนึ่งมุมมองคือ หนึ่งศูนย์สองห้า แน่นอนค่ะ ถ้าใครจับคู่เล่นเลขสองตัว ศูนย์ห้า ก็คงยิ้มหวานกันอีกงวด ต่อเนื่องในงวดวันที่ หนึ่ง สิงหาคม หกห้า ซึ่งจากตัวเลขที่เห็น หกเจ็ดสี่หนึ่ง ถ้าใครตัดเล่น สี่หนึ่งหนึ่งสี่ และตัวเลขกลับหัวของ หกสี่ คือ เก้าสี่ ก็คงมีโชคกันทั้งบนและล่าง ต่อเนื่องความปังความเฮงในงวดวันที่ หนึ่ง ตุลาคม หกห้า ชุดปฏิทินหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิง ที่ป้าปะเลือกลงให้ ชุดเลขสามตัวท้ายก็ลอยเด่นชัดๆ ห้าศูนย์สาม เอาเป็นว่าถ้าใครตัดเล่น ห้าศูนย์ ก็คงยิ้มหวานกันต่อเนื่อง และสำหรับในงวดล่าสุดงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม หกห้า ที่เพิ่งผ่านมาสดๆร้อนๆ ชุดปฏิทินทั้งสองชุดที่ป้าปะเลือกลงให้ ชุดหลวงพ่อโตก็มีครบทั้งเลขศูนย์และหก ส่วนอีกชุดอีกสำนักก็มีสองตัวหน้า ห้าหนึ่งหนึ่งห้า สุดสวย เอาเป็นว่าใครมีดวง ตัดเลขถูกก็คงยิ้มหวานกันต่อเนื่อง ว่าไปแล้วก็ไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ แน่นอนค่ะ ถ้าจะเด็ดจะปังขนาดนี้ มาในวันนี้สำหรับงวดวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน หกห้า ที่จะถึงนี้ ป้าปาก็ไม่ขอพลาดเด็ดขาด ที่จะแบ่งปันภาพปฏิทินทั้งสอง เพื่อให้เพื่อนๆทุกคนได้ส่องและจับคู่ช่วยกัน เริ่มต้นที่สำนักแรกเจ้าแรก นั่นก็คือเลขปฏิทินจีนหลวงพ่อโต ที่ในงวดล่าสุดเข้า ศูนย์หก และมาในวันนี้งวดนี้เลขที่ป้าป๊าเห็น ก็ละไม้คล้ายกับ สองสามศูนย์หก แต่มองไปมองมาก็คล้ายกับ สองสาม เก้าศูนย์ ชัดๆอีกรอบนะคะ สองสามศูนย์หก และ สองสามเก้าศูนย์ ส่วนอีกชุดอีกสำนักที่ในงวดล่าสุดเข้า หนึ่งห้า เต็มๆ และมาในวันนี้สำหรับงวดที่จะถึงนี้ ป้าป๊าก็เห็นเป็นเลขลอยเด่นชัดๆ หกศูนย์สาม ชัดๆอีกรอบนะคะ หกศูนย์สาม สาธุค่ะ เอาเป็นว่าเพื่อนๆก็ลองส่องและลองจับคู่กันดูอีกที ยังไงถ้าเพื่อนๆคนไหนเห็นเป็นเลขอะไรก็อย่าลืมแบ่งปันป้าป๊ากันด้วยนะคะ จะได้ปังๆเฮงๆร่วมกันค่ะ แต่ก็ยังว่าค่ะของแบบนี้ก็ไม่แน่ไม่นอนเพื่อนๆก็ลองพิจารณากันดู ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนสมหวังปังๆเฮงๆ กับชุดเลขที่ชอบที่ซื้อกันนะคะ สาธุ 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 ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าป๊าด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ รวยๆเฮงๆนะคะ จุ๊บๆ